สวัสดีครับ พบกับผมสายฟรี โอ พี เอ็ม วันนี้เรามาจะสุ่มตัวแดงนะครับ ซึ่งเราขาดอยู่ที่ เอ่อ กี่อันอะ ตอนนี้ร้อยห้าสิบอันนะ เรามีอยู่สามสิบ ร้อยห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ ก็เท่ากับว่าจะเป็นร้อยแปดสิบ ก็ขาดอีกประมาณ สามสิบ อืม เอ้ยไม่ใช่สิ ขาดอีกสี่สิบ นี่เราก็จะมาสุ่มกัน ไม่รู้ว่าจะได้ตัวใดไปเลย เปิดมาใบแรกทองมา ขอเป็นหน้ากากหวานนะ ยังได้บัฟสปีดได้เร็ว ก็ไม่หวังอะไรมากตัวนี้ อือหือ สิบใบแรกโคตรเกลือเลย โอเคครับ ใบที่ยี่สิบนะ เออ อย่าวิดพื้นดี ขอร้องตัวใดก็ได้ ที่เป็นตัวใหม่ โอเค ทองอยู่ นึกว่าจะเกลือ น่าจะเกลือมั้ง ถ้าได้ตัวไม่ดี ฉันดูแล้วพวกนายต้องเริ่มฝึกใหม่ตั้งแต่เริ่มระดับ สี่ ตัวอะไรอะ ระดับ สี่ เหรอ ฉันดูแล้วพวกนายต้องเริ่มฝึกใหม่ ทัตสึมากิ โอ้ย มาทำไมมีแล้ว <laughs> อย่างกัง อย่างเกลือ โอ้ ไม่ให้คะแนนเลย โอ้ ระดับ สี่ นึกว่าอะไรนะ นึกว่าทัตสึมากิร่างสอง ที่สามสิบครับ โอ้โห ไม่ได้ ไม่เป็นไร โอเคครับ ก็ได้ทัตสึมากินะ ก็เหลืออยู่ประมาณสี่สิบไปถึงจะการันตีนะ อืม เราจะเอาหินหนึ่งก้อน ล็อกอินหนึ่งก้อน ก็อย่าลืมท้าสู้กาโร่นี่นะครับ ต้องท้าสู้ตัวนี้ สู้ไม่ได้ ต้องรอมันมา แล้วก็หินนี้หนึ่งก้อนนะ ก็จะเป็นสองก้อน หินสองก้อน ถ้าเราเติมอีกเราก็จะได้กี่ก้อนนะ ถ้าเราเติมอีกเราก็จะได้หนึ่งก้อน รวมเป็นสามก้อนนะ ไหนเติมจงกิจกรรมตัวนี้นะ ถ้าเราเติมนะ เราจะได้อีกเป็นสามก้อนนะ เราจะเอาสักห้าสิบแบงค์นะ เดี๋ยวค่อยมาดูกัน เหลืออีกประมาณสิบ ยี่สิบสี่วันนะ เออ ยังมีพอมีเวลา ส่วนวันนี้เราได้ลูกแก้วมานะ เราจะเอากาโร่ก็ได้นะ แต่ว่าเราจะเอาพี่ดำ หรือจะเอากาโร่ดี ให้ทุกคนคอมเมนต์หน่อย ถ้าเอากาโร่ก็มาปลดล็อกตัวนี้นะ แต่ว่าพี่ดำมาใส่ทีมรองก็ดีนะ พี่ดำก็จะมายืนตรง ตรงโกคิสึวะ ไม่ไม่ไม่ แทนโซนิก ชั่วคราว แต่ว่าไม่มีตัวสปีดดิ อ้าว จะเอาตัวไหนดี หรือจะเอา เอ่อ อะตอมิก <laughs> เพื่อความเท่ เพื่อความเบียว เบียวซามูไร เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรามีหินฮีโร่สองอันนี้นะ ลืมลืมก็ผิด เบียวซามูไร กำ อย่าลืมมอบรูปภาพเพื่อนนะ ปึ๊บ โอ้ แหลก ไม่ใช่ดิ มันวิดพื้นตลอดอะ โอเค เพื่อนของเราก็บอกให้ขอมอบน้อง เมื่อวานน้องก็แพ้โกคิสึ น้องก็ตั้งเป็นไก่ซีมอนนะ ส่วนพี่ก็ตั้งเป็นไก่สายฟรี โอ พี เอ็ม นะ โกคิสึของน้อง ส่วนจอมยุทธ โอ้โห พลังจะเจ็ดล้านละ เน้นกาโร่จึกๆ ส่วนไก่ต๊อก ไก่ต๊อกส่งภาพสามนะ ภาพสาม เรามี เรามีไหมอะ ภาพสาม ภาพสามเรามีหนึ่งใบนะ เราจะมอบไหม ไอ้กี่จังของมอบ เอาให้ไก่ต๊อก ไก่ต๊อก ไก่ต๊อก น้องซีมอนขอรูปภาพอะไรมานะ รูปห้านะ เดี๋ยวพี่เอารูปห้าให้ สามสี่ รูปห้าพี่มีรูปเดียวดิ โอ้โห รอบหน้าแล้วกันน้อง น้อยมาก ทีมของเราก็จะมีประมาณนี้นะ ยังไม่ค่อย โอ้เท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปตีบอสแบบ พูดง่ายๆคือกังอ่ะ อืม เขาเน้นพวกกาโร่ผมไม่ได้ได้ฟาร์มกาโร่เลย อ้าวเชิญทีมออกทำไมอ่ะ งงๆนะ ผมไม่ชอบตรงนี้เลยที่ตรงเตะแรกไอ้เตะเตะออกอะคืออะไรอ่ะ คือคุณพลังน้อยคุณเตะพลังพลังที่จะแบกคุณอะออก คืออะไรแล้วคุณจะฟาร์มอันนี้ได้ไง เออ คุณจะตีบอสตัวนี้ได้ไง คุณเตะออกทำไม ผมงง เออ จะเป็น toxic ไม่ได้นะ โอ้โอ้ไม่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 เน็ตหรือเปล่าเนี่ย วันนี้ก็มาอย่างรวดเร็วนะเดี๋ยวจะจะจะตัดคลิปแล้ว อ่า เป็นไรเนี่ยเน็ตเหรอ มาแล้วมาแล้ว ต่อยทีเดียวตาย สิบสองล้าน damage โอเค ถือว่าทีมเราก็ดี อือหือ ใช้เยอะมาก ใช้กัดอัพดาว กัดอัพดาวใช้สีม่วงสีสีม่วงสิบห้าอันไปเลย วิจัย วิจัยแล้วก็เปิดไปเลย สวย ส่วนถ้ามันมีตัว ยู อาร์ ใหม่ๆมา น่าสนใจผมก็จะแลกนะ ตอนนี้ปลอกคอหมาเราจะสี่ร้อยยังวะสี่ร้อยแล้วนี่ไงปลอกคอหมาเราสี่ร้อยแล้ว เราจะไปแลกอะไรดี งั้นจะเอาเกวินไหมทุกคน ไม่มีตัววัด speed เลย เอามาชั่วคราว ก็ทีมปีศาจกับทีมรองก็ใช้ได้ยาวๆอยู่นะ อืม หรือว่าเราจะเอาซุยริวดี อ่า มาดิ ดอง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 ทั้งวันอะ ซุยริวก็น่าสนนะ ซุยริว ขาดอีกกี่ก้อนอะ ถ้าเอาซุยริวก็ขาดเยอะอยู่นะ หินสี่ร้อยขาดอีก หืม เยอะ วันนี้ผมก็ไม่ได้มา พี วี พี นะเพียงผมมาฟาร์มของรีวิว ไอ ดี นะ เพราะว่า P พี วี พี เรา พี วี พี บ่อยแล้ว อืม โอ้โห ป้องกัน ลด damage โบนัส เพิ่ม damage โบนัสคืออะไรอ่ะ ไม่เอา อยากรีการ์ดมากเลย เดี๋ยวหาเวลาว่างมารีการ์ด ส่วนอันดับลานประลองของเราก็ โอ้โห ตกมาร้อยห้าสิบสอง ดันได้ไหมเนี่ย ถ้ารันเราจะไหวไหม สักตาหนึ่งเนาะ สักตาหนึ่ง ขอ top ร้อยยี่สิบห้าได้ไหม เฮ้ยจังหวะนี้มาแล้ว โอ้ ง่วงนอนอะไรตอนนี้วะ มาแล้วจังหวะนี้โซนิกเปิดไปก่อน กาโร่ไล่โจมตี โอ้โห กาโร่เขาได้เปิดก่อน โซนิกเราได้เปิดก่อน ทำไมความเร็วเราแพ้วะ ยังงงละ โซนิกเราได้เปิดก่อนใช่ปะ กูโดนสวนค่ะ โอ้โห อะไรเนี่ย เราได้เปิดก่อนแล้วได้เสียเปรียบเออ ใช่ไหม bro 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 อุ้ย ทำไมมันเบาจัง bro แล้วก็โดนเฮลไฟเฟรมป่าไปที่เก้าล้าน damage ติดเผาไหม้ ก็กาโลเปิบเปิบเปิบโจมตีจริงจังไปที่ กี่ล้าน damage แปดสิบเจ็ดล้าน damage แล้วก็เผาไหม้เผาไหม้เผาไหม้ ก็เตะแทงเข่าไปอีกแล้วเผาไหม้ก็โดนสะท้อนตาย แล้วโดนสะท้อนไม่ตายด้วยในจังหวะนี้กาโลโบโบโบเข้าที่หัวเข้าที่หน้าโกเคสึยังไหวโกเคสึเรายังไหวเฮ้ยเกินไปอ่ะโกเคสึเราทนกาโลได้เดี๋ยวจังหวะนี้กาโลเราสวนขึ้นที่ห้าแสน damage น่าจะเป็นหน้าไล่โจมตีแล้วก็ชุบชีวิตมาจากเมลซาไก่ของเขาแล้วก็จะโดนสะท้อนไปแล้วก็ชุบชีวิตอัศวินมาแล้วจังหวะนี้กาโลขวดไปที่ ห้าล้าน damage แล้วก็โกเคสึแล้วก็ฟาดที่หัว เข้าไปที่หัวแล้วก็โดนสะท้อนก็ยังไม่ตายโกเคสึเรามันสุดยอดจริงๆโดนสะท้อนก็ยังไม่ตายน่าจะน่าจะตายรอบนี้แล้วอีกาก็ไม่ได้ช่วยอะไรหรอกเพราะว่าโจมตีความเสียหายจริงแล้วจังหวะนี้สะท้อนไปแล้วก็กาลูกแล้วก็สวนไปปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเข้าที่เนื้อ แล้วเฮซากะปาธรรมดาแล้วกาโลก็สวนไปเข้าที่เนื้ออีก สิบเจ็ดล้าน damage ปึ๊บยี่สิบละเอ้ยยี่สิบสองล้าน damage แล้วก็โดนสะท้อนมาแล้วกาโลเขาก็ปึ๊บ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 อย่างรุนแรงแล้วก็เออสะท้อนไป อ่าแล้วก็กาโลแล้วก็ปึ๊บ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 มา แล้วก็ความเสียหายจริงไปก็ยังไม่ตายอีกแล้วก็โดนสะท้อนจากกาโลของเขาก็ปึ๊บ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 เจาะไปอีก โคตรแข็งโคตรตึงอันนี้น้องแล้วพี่จะแพ้อะไรเนี่ยโอ้โห เอาเรื่องเอาเรื่องกาโลก็มาปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โหเกือบตาย ปึ๊บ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  turn ที่หกหรือยังเนี่ย กาโลเราจะแพ้ไหมเนี่ยโอ้โห โอ้โหโจมตีอีกแล้วเหรอกาโลของเราไล่โจมตีทั้งสองครั้งปึ๊บปึ๊บโอ้โหยังไม่ตาย รอบที่ห้านะพี่ก็ตายแล้วเนี่ย ใช่ปะวะ เรียบร้อยกู น็อกเอาเอายังไม่ตาย เรายังไม่ตายนะครับท่านผู้ชม เราจะท้อนไปอีก โอ้โหใครจะชนะเนี่ย อ้าว เราแพ้อะไรเนี่ยโอ้โห turn ที่หก จริงปะ อ้าวไม่ก็ กูแพ้พลังสองล้านนี่นะกูปัญญาอ่อน เฮ้ย อะไรมันเป็นไปไม่ได้แล้วต้องเอาจริงใช่ไหมเนี่ย ทุกคน พลังสองล้านแพ้เพราะความเร็วอะโอ้โห โอเคเราก็จะเอาจริงเหมือนกัน มันมันหลายทีแล้วครับมันหลายทีแล้วผมรีไปเลยสองพันเอ้ยสองร้อยเพชร ผมไม่ยอมผมจะเอาจริงละ มันเกินไป มันเกินไปครับมันเกินไป มันเกินไปครับมันเกินไป อันนี้นอกเหนือจากการนอกเหนือจากความคิดนะ มันเกินไปครับมันเกินไป และเพชรกูจะหมดแล้วมันเกินไป โอ้โห ยี่สิบสี่ดาว มาดี อู้ขาดอีกสองดาว ขาดอีกสองดาว เอาของส่วนนี้มาใส่มัน คือกาโร่พลังสองล้านเร็วกว่ากูนิดเดียวแพ้ไอ้เหี้ย เออ เกินไปอ่ะมันเกินไปจาน เกินไป คือแพ้แค่กาโร่ตัวเดียว โอ้จะรั่ว จะรั่วจัด ได้คะแนนเดียว ขอการ์ดอัพดาวเดียว เอ้ย กูขอได้อีอ่ะ ขอโทษที่คำหยาบคายนะครับ เพราะว่า เออช่างมันแล้วกัน ตอนนี้มาแล้วความเร็วบึ้มมาดิ โอ้โห full power ความเร็ว ความเร็วแปดสิบสอง ความเร็วเท่าไหร่ ความเร็วสามร้อยเก้า ซื้อนี้ไว้นะ ร้านค้าได้รับเธอ เอาฟาร์มนี้ไว้นะ เผื่อทัน โอเค รับไปตึงๆวิ ทำเป็นเล่นนะ ห้าร้อยเพชร หกร้อยเพชรเราก็จะได้เหมือนกันนะ อืม ลูกแก้วตึงๆ โอเค สวยสวย ขอแก้ อุ้ยแก้ไม่ได้วะ เออ ไปเอาลองกับคนอื่นนะ ตอนแรกว่าจะมี พี วี พี ละ เออ พลังสองล้านชนะพลังห้าล้าน ก้าวลบตัวเดียวความเร็ว ไก่ตอกตอก ไม่ได้ ไม่ไหวอะ พลัง แทนกิกกี้ไหวไหมเนี่ย ไม่ไหว โอ้โห ไม่ไหวจริงๆอ่ะ ความเร็วแพ้ หรือว่าเราต้องเรียวความเร็วมาใส่หมดวะ ดูดิ เปิดก่อน เสียเปรียบ กูจะรั่ว เออ อะไรวะเนี่ย โอ้ เขามีแต่ เอช พี เปอร์เซ็นต์น่ะ โอ้ กูจะรั่ว แพ้ กูแพ้กันได้ไง ก็คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้นะครับ อืม โคตรร้อนเลยวันนี้ดูดิ ความเร็วกูแพ้ไอ้เหี้ย จะรั่วเกม